เอาละครับสำหรับเจ้า AH-1F ตัวนี้นะครับ เป็น Attack Helicopter เนาะสัญชาติอเมริกันนะครับ ถูกส่งออกให้หลาย ๆ ประเทศนะครับ เจ้าคอบบ้าเนาะอย่างประเทศไทยก็มีใช้นะครับคอบบ้า ญี่ปุ่นก็มีอิสราเอลก็มีนะครับ ก็ด้วยที่มันเป็นฮอที่ราคาถูกแล้วก็ใช้งานง่ายเนาะเหมาะสำหรับทุกประเทศที่กำลังต้องการฮอจู่โจมเบา ไม่รู้ว่าเบาจริงไหมนะ ไฮด้าตั้ง เจ็ดสิบ ลูกนะครับ ที่ขนมาได้แล้วก็มาพร้อมกับปืน ยี่สิบ มอมอ หน้าเครื่องนะครับ เห็นไหมกระสุน เจ็ดร้อยห้าสิบ นัดนะครับ มีกระสุนเจาะเกราะด้วยเจาะอยู่ที่ สี่สิบมิลลิเมตรมั้งใช่ไหม อ่า สี่สิบมิลลิเมตรอยู่ที่ สิบ ยี่สิบ มอมอ นี้ไปโปรยยิงระยะ สิบ เมตรออกมั้งนะเออพยายามนะครับเอ่อใช้โทสังหารพวกรถเบาก่อนนะ เพราะว่ารถหนักเราอย่างเงี้ยเราสู้ไม่ได้อยู่แล้วรถรถหนักเราแทบจะยิงทะลุเกราะ composite หนาๆไม่ได้เลยเนาะ HEAT ลูก HEAT มันเจาะแค่ แปดร้อย เอง แล้วมันเป็น HEAT ธรรมดาครับ มันเลยยิงพวกอีล่าหรือ composite ที่ติดเป็น space armor ไม่เข้านะครับ พยายามหาจุดอ่อนเขาแล้วก็ยิง แต่ถ้าคุณยิงรถถังเบาแน่นอนคุณได้ kill แน่นอนครับ ถ้าเป็นรถถังเบานะครับ เนาะว้า อ่าด้วยที่ rate มันอยู่ เก้าจุดเจ็ด นะครับ ผมเลยเบื่อขี้หน้ามากๆนะครับ กับการเล่นโทแล้วเจอสเตล่ายิงสวนนะครับ เพราะสเตล่ามันยิงเราได้ตั้งแต่ หก กิโลนู่นแหละ เออ สี่กิโล หก กิโลมันยิงเราได้ละสำหรับอ่า เอ เอ โซเวียตเนาะ ส่วนไม่ต้องพูดถึง สอง เอ สามแปด ครับ ที่ rate อยู่ที่ สิบจุดศูนย์ เราเจอบ่อยมากนะ ไม่ต้องห่วงเราจะเจออยู่แล้วแทบจะทุกตาเลย ไม่เคยเจอ lower tier เลยว่ะ จริงๆ ตั้งแต่เล่นไอ้ลำนี้มานะ ก็พยายามนะครับ ถ้าเล่นโทก็บินต่ำๆเนาะ ยิงจากระยะ สามจุดห้า กิโลก็ได้เนาะ แล้วก็พอยิงเสร็จย้ายที่หน่อยก็ได้ครับเนาะ เรามี thermal ชัดเจนอยู่แล้ว เรามองเห็นศัตรูง่ายๆอยู่แล้วครับ แต่ว่าส่วนตัวนะ ส่วนตัวผมชอบเล่นแบบสไตล์พื้นมากกว่านะครับ โอ้เรดาร์เอขึ้นมาเยอะ ฝรั่งเศสซะด้วยซันนิต้าจะหลบยังไงวะเนี่ย อ่ะ ส่วนตัวเนี่ย อย่างที่บอก ผมชอบเล่นแบบสไตล์พื้นมากกว่า มันเท่ แล้วก็มีระบบ ซี ซี อาร์ พี พร้อม ทำให้เรา ยิง rocket ได้อย่างแม่นมากๆนะครับ สำหรับเจ้าคอบบ้าตัวนี้เนาะ แล้วก็สเปคตัวนี้เนาะ เทียบเท่ากับของญี่ปุ่นเนาะ กิซาราสุ แล้วก็เจ้า ทาฟา ใช่ไหม ของอิสราเอล อ่ะฮะ นั่นแหละ จะคล้ายๆกันนะ อาวุธจะเหมือนกันเลย ระบบการยิงจะเหมือนกันเลยครับ อ่า เอาละ เตรียมตัวเข้าโซนต่อสู้ หวังว่าจะไม่มีใครเห็นนะ ค่อยๆทาบเป้าแล้วยิง ทำไมไม่โดนวะ อืม ฮะ ปืนกลยิงขังหลังขาด เออ นั่นแหละ จริงๆแล้วผมต้องเอียงซ้ายอีกหน่อยนึง แต่ว่าไม่ได้เอียง ไม่เป็นไร ส่วนตอนนี้ผมจะเอาโทไปนะ เอาไปยิงระยะไกลหน่อย เพราะว่าด่านนี้เราอยู่บนเนินสูงนะครับ เราสามารถมองเห็นลงไปได้เกือบทั่วเลย แล้วระยะมันก็ไม่ได้ไกลขนาดนั้นด้วยนะ เราก็เลยแบบเห็นไหม สามจุดเจ็ดห้า เราก็ยิงถึง B ยิงถึง A ได้นะ ถ้าขยับเข้าไปนิดนึงนะ เอาละดู ดูวิธีใช้โท ปั่นปั่นปั่นมาก เพราะว่าถ้าเราไม่คุมเป้าให้นิ่งนะครับ โทจะเลิศมากเลยครับสำหรับลำนี้นะ เหนื่อย <laughs> โหยิงซ้ำด้วย อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเจ้าคอบบ้านะครับ ถ้าถูกใจนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ คอมเมนต์เมื่อมีคำถามที่ต้องการอยากถามนะครับ แล้วก็ใช่วันนี้นะครับ วันที่เท่าไหร่ วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบสี่ ผมทำการเปิด Discord เฉพาะพวกเราแล้วนะ เอาล่ะ เดี๋ยวผมจะทิ้ง list Discord ไว้ที่อ่า description นะครับ เอาล่ะ จอยกันเข้ามาด้วยเนาะ ใครที่เป็น membership ก็แจ้ง membership นิดนึงนะ ผมไม่มีความรู้เรื่องบอท Discord นะครับ ก็อาจจะจัดแรงจัดอะไรผิดพลาดบ้างเป็นบางประการนะครับ เอาล่ะ เจอกันใน Discord นะครับ แล้วก็เจอกันในไลฟ์วันพุธกับวันเสาร์เนาะ ไปแล้ว